สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับแท็บเล็ต Xiaomi Pad 7 Pro เอ้ย 7 Pro นะครับ มาดู นี่ก็คือเราใช้ Xiaomi Hyper OS นะครับ Xiaomi Pad 7 Pro ครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น 512บวก16 GB นะครับ นี่นะครับ มาดูว่าเราจะใช้Canva นะครับ ผ่านแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำเว็บแอปนะครับ เว็บแอปของเราดูผ่านเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้จะได้ไหมนะครับ ถ้าของเพื่อนๆขึ้นแบบนี้นะครับ Canva AI นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวไปเอา prompt ก่อน prompt ก็จะอยู่ใน เดี๋ยวนะ ได้เตรียมไว้แล้วล่ะ อยู่ในGoogle Doc เดี๋ยวไปหา Google Doc ก่อนก็แล้วกันนี่เอกสารครับ ก็ตัวนี้ ผมจะใช้ระบบเช็คชื่อ นักเรียนทุกชั้นนะครับ แบบรายวิชานะ ผมก็จะเอา prompt ตัวนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ แต่ว่ามันจะเชื่อมยังไม่ได้ เพราะว่าเราต้องการ sheet ID แต่ในนี้มันเอายากนะครับ แล้วก็ Apps Script มันไม่รองรับนะครับ ในแท็บเล็ตตัวนี้มันยังไม่รองรับนะครับ ผมก็จะทำให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่ามันยังใช้งานไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะลองเลือกทั้งหมดนี้นะครับ ต้องเตรียม prompt อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปใช้งาน Canva นะครับ เรามาที่นี้เลยนะครับ Canva นี่มาที่เขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงคำอธิบายตรงนี้นะครับ มันจะได้กี่คำดูนะ มันจำกัดไหมตัวนี้ได้นะ นี่ prompt ของเรานะครับ ตามนี้เลย แต่ว่ามันจะเชื่อมโยงยังไม่ได้นะ จะบันทึกไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ sheet ID ยังไม่ใส่ Apps Script นะครับ ตัวนี้ที่อยู่นะครับ URL ยังไม่ใส่นะครับ เป็นโค้ด GS ของ Google Script นะ อันนี้ทำให้ดูก่อนทดลองก่อนว่าทำในนี้มันจะได้ไหม ในแท็บเล็ตจะได้ไหมครับ ก็มาติดตามชมกันนะครับปุ๊บนี่ไม่ใช่ iPad นะ ถ้า iPad น่าจะได้แน่นอน แท็บเล็ตตัวนี้จะโอเคไหม ถ้าได้นี่คือแจ่มเลยนะครับ ก็ คิดว่า มันก็จะน่าจะได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสเปคที่แรง พอสมควรนะครับ เป็นเจนใหม่ด้วยนะครับของ Xiaomi นี่ตัวท็อป ตัวท็อปเลยนะครับ แถมคีย์บอร์ดมากับ เครื่องเลยนะครับ นี่ ทำงานเหมือนกันเร็วเหมือนกันนะครับ ผมลองใน iPad แล้วมันทำได้นะครับ มาลองใน แท็บเล็ตตัวนี้ดู น่าจะได้เหมือนกันนะครับน่าจะได้เหมือนกัน เพื่อนๆใครที่มี แท็บเล็ตก็ลองใช้งานดูนะครับ Google Canva AI นะครับ เนี่ยเขียน ระบบเช็คชื่อนะครับ เดี๋ยวทำระบบเช็คชื่อเสร็จ เราจะไปทดลองการ ทำสื่อการสอนนะครับ ทำใบงานอะไรประมาณนี้ เนี่ยได้นะครับนี่มันเจนโค้ด GS ให้เราด้วยนะครับ เราก็ในเวอร์ชัน1นะครับนี่ระบบ ผมเน้นขาวแดงนะครับเพราะว่าโรงเรียน สีประจำโรงเรียนก็คือขาวแดง นี่มีหน้าหลักหน้าเช็คชื่อหน้าสถิติเพิ่มชื่อเข้าไป นี่ก็เชื่อมโยง ลงใน Google Sheet ได้เลยนะครับนี่ครับ เช็คชื่อ มีวันที่โอ้เข้าท่าเลยนะครับ เลือกชั้นป.5 ถึงม.3 ครับผมกำหนดไว้ เพื่อนๆที่สนใจก็ใส่เลยป.1 ถึงป.6 ก็ว่าไป โหลดรายชื่อนี่โหลดรายชื่อ มันยังไม่เชื่อมนะครับ แสดงนะครับเนี่ยเลขที่สกุลสถานะมาสายลาเนี่ยนะครับ บันทึกโอ้โห ออกแบบโดย Canva Code โทนสีแดง <laughs> เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะตรงนี้ แล้วก็เอาโค้ดตัวนี้แหละนะครับนี่ จนถึงปีกานะครับ นี่โค้ดตั้งแต่นี่เลยนะครับมาลงมา นี่เขาเรียกว่าโค้ด GS นะครับ ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยก๊อปไปวางไว้ ก๊อปไปหมดเลยนะครับนี่ครับ ก๊อปไปวางไว้ในGoogle App Script นะครับ นะเดี๋ยวเราค่อยไปทำต่อในคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้แต่ว่ามันก็ใช้งานได้แล้วเนี่ย นี่คือหน้าตา โรงเรียนบ้านตงต้นนะครับวิชาสังคมนะ ถ้าเราจะเพิ่มโลโก้เข้าไปเราก็เพิ่มลิงก์ โลโก้ที่เราอัพภาพเข้าไป ใส่ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปทำต่อในคอมพิวเตอร์ ตัวนี้แสดงโค้ดนะครับเราสามารถดูโค้ดต่างๆได้เลยนะครับนี่ นะ ถ้าพอใจแล้วนะครับ ก็ใช้ดีไซน์นี้ครับ อาจจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ Presentation ได้ เอาไปแนบไว้ใน Google Site ของเราได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ผ่านไป ตัวนี้โอเคแล้วนะครับ กับที่หน้าหลักครับ เราจะทำอีกอันนึงนะครับ ไปที่ Google Doc นะครับ สร้างใบงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบงานนะครับ วิชา ตัวนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ จะเป็นวิชาอะไรก็ว่าไปนะครับ สมมติว่าผมก๊อปมาไว้ตรงนี้นะ แล้ววางนะครับ วาง อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ ใบงานวิชาภาษาไทย ภาษาไทย ระดับชั้นป.6 ป.6 ป.6 เอาเลขอะไรดีอันนี้ ตัวชี้วัดก็ว่าไปนะครับ ไปหาตัวชี้วัดได้เลยนะครับ วิชาภาษาไทยตัวชี้วัดที่เท่าไหร่ ตัวชี้วัด เดี๋ยวผมคัดลอกนะ เข้าไปหาใน Google ได้เลย เนี่ยหาในนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ มีตัวชี้วัดตัวไหนบ้างนะครับปึ๊บ นี่ไงนะครับ ผมก็จะไปเอาการอ่านนะครับ ตัวชี้วัดการอ่านนี่ตัวชี้วัดเนาะ เอาตามนี้ปึ๊บ แล้วก็ปัดขึ้นมา แล้วก็มาที่ Google Doc ของเรานะครับ แล้วก็ตัวชี้วัด มันเป็นตัวเลขนี่หว่า เราตัวเลขก็ได้ เอา เดี๋ยว ตัวชี้วัด เข้าไปในนี้ นี่ไง มาตรฐานนะครับ การอ่านก็แล้วกันนี่ ผมคัดลอกตัวนี้นะ ปึ๊บ คัดลอกเลยนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในนะ นี่ไง วางในนี้เลยที่เป็น XX นะครับ นี่ ตามนี้เลย รูปแบบเอาแบบโยงเส้น โยงเส้น หรือจะเติมคำก็ได้นะ แล้วก็คัดลอกตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยใส่มีชื่อสกุล คัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ Canva ของเรานะครับ Canva ของเราเลย มาที่ Canva AI นะครับ เขียนโค้ดให้ฉันหน่อย แล้วก็วางพร้อมของเราที่ทำไว้นะครับ แล้วก็ไปเลยนะครับ ให้เขาทำใบงานให้เรา รอสักครู่นะครับ นี่ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ โดยใช้แท็บเล็ตนะครับ ถ้าใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นี่ก็มันได้อยู่แล้วแหละนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่มีอุปกรณ์ที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก เช่น iPad แท็บเล็ตนะครับ แม้แต่สมาร์ทโฟนนี่ก็ทำได้นะครับ นี่ถ้าจะสร้างใบงานก็ได้เลยนะครับ อักษรเรียงกข นี่โค้ดดูโค้ดนะครับ เป็นการจับคู่ เราไปประยุกต์ใช้เป็นวิชาอื่นก็ได้นะครับ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิชาศิลปะได้หมดเลย วิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้หมดเลยนะครับ ก็ในยุคนี้นะครับ AI เข้ามามีบทบาทมากเลยนะครับ นี่ครับ ได้ใบงานแล้วนะครับ ใบงานภาษาไทยป.6 รูปแบบโยงเส้นนะครับ มาตรฐานท 1.1 นี่การใช้กระบวนการอ่านเพื่อคิดวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ปัญหานี่ประมาณนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมออกแบบสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มชื่อได้เลยนะครับ นี่ชั้นเลขที่นะครับ ก็รีเซ็ตจับคู่นี่ได้นะฮะตัวนี้จับคู่ ยังไงนี่ ความหมายอ๋อนี่ตรวจคำตอบ นี่ยังไม่ทำนะ แล้วก็เลือกเชื่อมโยงสลับได้ไหม อันนี้ทดลองนะ หรือจะปริ้นเป็น A4 ก็ได้นะครับปริ้นออกมาให้ทำนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ อ๋อ นี่ไง แบบโยงเส้นนะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับในนี้ครับ น่าจะปรับแก้นิดหน่อยเนาะมันไม่ได้โยงเส้นแบบนี้นะครับ เลือกเพื่อเชื่อมตัวนี้เชื่อมกับอะไร คาดการใช่ไหมสมมุติก็มาเชื่อมกับตัวนี้ดูนะครับ มันก็จะโยงเส้นแบบนี้สรุปความเป็นยังไงสรุปความประมาณนี้ดู ตรวจคำตอบดูถูก2นะครับ เราทำแค่2ข้อเมื่อกี้ ก็จะมีขอให้สนุกกับการอ่านนะนี่ แบบเป็น Active เลยนะครับ แล้วก็เอาใช้ไซต์นี้นะครับ ไปไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ไว้ใน Google Site ของเราได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไม่พอใจอีกก็ปรับใหม่ให้เขาปรับให้ใหม่ก็ได้นะ สั่งเขาไปเลยนะครับ โอเค นี่คือการทำใบงานนะครับ วิชาภาษาไทย นะสวยงามนะครับทำสวยงามเนาะโอเคครับทำได้ทุกวิชาเลยนะครับ เอาถ้าหากใครสนใจก็ลองดูนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม